สวัสดีครับผมด็อกเตอร์กากครับเจอกันในคลิปนี้ครับ พาเมียไปตลาดครับ มาลี่ ขอคำหนึ่ง ตลาดภาษาเขมรพูดว่าอะไร ทาลี ขอคำหนึ่งเลย ตลาด
ไปซ่า
อ่าครับ ตลาดภาษาเขมรพูดว่าเติบซานะครับ เราจะไปเติบซากัน อืม ไม่ถูก
เตยนั่นคือไปตลาดนะ
อ่า อ๋อเตอเติบซาไปตลาดใช่ไหม
อืม
อ่าถูกต้องนะครับ confirm แล้วครับ ไปตลาดเขาพูดว่าเตอเติบซา เติบซาแปลว่าตลาด เตอแปลว่าไป ครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ตลาดว่า จะได้อะไรมาบ้าง สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป ช่วงเย็นๆนะครับกำลังจะเดินทางไป ตลาดนนท์นะครับ เพื่อที่จะไปซื้อกับข้าวสำหรับเย็นนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดนนท์ครับ ตลาดนนท์นี่อยู่แถวๆกับ ท่าน้ำนนท์นะครับ ท่าน้ำนนท์ อยู่จังหวัดนนทบุรีครับ เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดนะครับ ครับ
เอาเนื้อไปลวกก็ได้
หืม
เนื้อ
เนื้อ
เนื้อนี่ดีหน่อย
<coughs> เดี๋ยวไปดูก่อน
บอกเขาว่าเอาเนื้อไปลวกหน่อยแล้วให้เขาหั่นให้หน่อยโลนึง
แต่ว่าสนามมีนั่นนะนะ เสือร้องไห้ หรือจะเอาลวก นี่ปลาอะไรครับ ปลาหมึก
ปลาหมึกแม่น้ำ
หมึกแม่น้ำ ปลาจีน
แม่น้ำ
กุ้ง
ปลากระพง
หึ
อ๋อ
อ่ามาดูครับ เมื่อกี้กุ้ง กุ้งโลเท่าไหร่นะ
ร้อยเก้าสิบสามร้อยแปดสิบเนาะ
ร้อย อ๋อ
ปลาหมึกร้อยสี่สิบนี่ปลาหมึกที่เหรอห้าร้อยเหรอ
นี่ไหม ตัวนี้ตัวใหญ่ไปพี่ว่า
อืมตัวใหญ่
เอาตัวกำลังประมาณฝ่ามือนะ
มันถ้ามันมีหาดนะ
นี่อย่างนี้ไหม โอ้ยนี่ใหญ่ไป
มันมี
อืมใหญ่ไป
หมึกไข่
จะหาอะไรไปกินดีเนาะเย็นนี้เออนี่นี่ไหมทะเลนี่พี่ว่ากำลังสวยเลย อันนี้หมึกอะไร
ไม่รู้ต้องถามเขา
นี่อะไรนี่แหละ
ไอ้บัตรสวัสดิการครับ
พี่ว่ากำลังดี
โลเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม
ไโลนั้นพอแล้วนะ
ใช้ได้อยู่นะ
ค่าของเท่าไหร่นะ
นี่นี่นี่เอาไป เอาไป ไปไปยำไปไปไปทำอะไรนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตำเนาะ ตำรสเด็ดตำปลาหมึก
เสียตังค์ในบัตรสามร้อยแปดสิบห้าบาท แต่ค่าของมาร้อย
อืมเย็นนี้เอาเอาปลาหมึกไปตำ
เอาไหนโลนึงเหรอ
โลนึงได้ยัง
ฮะ
โลนึง
ไหนตัวนี้
ลองดูดิ
อันนี้เขาเรียกหมึกอะไรพี่
หมึกจอบ
ก็อยากเอออันนี้
เรือระวังครับ
แต่อันนี้มันดีค่ะเนี่ยอันนี้
นี่เจาะเล็ก
อันนี้เล็กไปพี่
อันนี้เล็กไปนะมันเล็กไป
อันนี้เอาครึ่งโลหกสิบ
เล็กไป
มันเล็กไปเล็กไปนะคะ
สองร้อย
มันมันชื่ออะไรพี่หมึกอะไรนะเขาเรียก
หมึกอันนี้อะครับอันนี้เขาเรียกว่าหมึก
ใช่
หมึกกระดองครับ
อ๋อหมึกกระดองอ่ามันมีแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่ให้แล้วเนาะ
กระดองเล็ก ใช่
หมึกกระดอง
ถือว่า
หมึกกระดองนะครับหมึกกระดอง
บ้างลงไปเข้าเลย
อะไร อะไรผัก
สาม สามร้อยหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด
ผัก
ผักก็เดินดูกันแล้วแหละมีก็มีก็มีก็ไปตลาดนัดตรงผัก ตลาดนัดมีเยอะ
อืม อืมได้เมนูเด็ดแล้วครับวันนี้ หมึกกระดอง
ลาวมีแล้ว
พริกส่วนผสมมันคือพริกพริก
พอเลยสิบบาทพอเลยนะ
อืมเอาอีกเอาอีกเผ็ดเผ็ดหน่อย
สองถุง
ประมาณห้าสิบเม็ด ใส่พริกประมาณห้าสิบเม็ด
หา
ตำแบบเผ็ด
หาปลาก่อน ปลาช่อนก่อน
ๆอะไรนะปลาช่อน
คือปลาช่อนให้เอาไปตัวนึงก่อน
อืม
น้องปลาบิงจ้า ลอนๆแล้วจ้า
ปลาช่อนที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านี่ไงตรงถังเขียวน่ะ
นั่นเลย อืม
นี่ไง
อืม
อันนี้เอาไปทำอะไร
ไปทำ อ่างของชาปลาช่อนตัวเท่าไหร่พี่เออเรา เราเท่าไหร่พี่
<laughs>
เอาตัวนึงค่ะ ทำค่ะ
เอาไป ไปนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่ไป ยำต้มต้มใบมะขาม
อ๋อไปต้มใบมะขาม ให้เขาทำอะไรให้อะ
เอา
เอาเกล็ดออก
ควักไอ้เกล็ดออกใส่ออกนะ
โอเค
เอาตัวไหนเนาะตัวไหน
อันนี้ ปลาไหล ปลาหมอ
ตัวไหน ไม่ยังต้มตรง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 จานไปสาม ไม่ใช่อะไรไม่ใช่
อืมลงนี่แล้ว
ตัวนี้สุดยอด ตัวนี้สุดยอด
นี่ครับเราได้มาสองอย่างแล้ววันนี้หมึกหมึกกระดองกับ
ที่
ปลาช่อน
ไปไปซื้อผักตลาดมาตลาดนัดนะป่ะ
อืมผัก ทีนี้ก็มีเนี่ยเราเดินผ่าน
มันมีอะไรมีผักอะไรมันไม่รู้
อะไร ตัวใหญ่
สี่หกสองร้อยสี่สิบ
ใหญ่มันกินกินยาก ต้องไปหั่นอีกอะ
เออ ไม่ไม่ได้ดู อยู่นู่นนะมันสามกรัมกี่กรัมมันรวมกันได้กันนี่มันรวมกันไม่ได้เห็นไหมล่ะ มีผักบงมีอะไรอยู่นู่นเออ
ไปไหน
ผักที่กินไม่ได้แล้ว
นี่เหรอเออนี่ไง
พวกผักที่กินไม่ได้
ใช่เอาไหมล่ะ ผักพี่มันแก่หมดแล้ว ที่เรามาคือตลาดนนท์นะครับแถวแถว ท่าน้ำนนท์
น้ำตาลมะนาว อะไรจ้ะ อืม
นี่หาอะไร สตอไหม
เนี่ย เมื่อกี้ผักที่ไหนไม่เอา
นี่ไงผักบุ้ง
ที่ไหนหาผักบุ้งอะไรเนี่ย เอาผักบุ้งสามถุงขยะ สิบบาท
สิบบาท
อะไรจ๊ะ
สวยเลย
สามขีดห้าสิบครึ่งโลแปดสิบจ้า
ครับ
หนูเอา ผักที่ เมื่อกี้สวยกว่ามั้ง
ตรงที่แรกอะสวย สด
เดี๋ยวเราไปซื้อ มะขามก่อนแล้วกลับมาเดินเข้าไป
ผลไม้ อันนี้เจ้าอะไรเนี่ย
เอาอะไรผมก็ไม่มี
กล้วย กองกองละสิบใช่ไหม เอากี่กอง
สอง
สองกอง ถั่วพูด้วยนะท่าน ถั่วพู
ขายหมด ขายยี่สิบบาทจ้า ขายหมด ไปแล้ว เอายี่สิบไปเลย
เลี้ยวซ้าย นี่ไง
อันนี้โลเท่าไหร่คะพี่
ร้อยห้าสิบค่ะขีดละสิบห้า ที่นี่ขายราคาส่ง ค่ะ
เอาครึ่งโลพี่เอ้ย
เอาไปหมดเลยไหมคะ
ไม่ค่ะ
อันนี้ครึ่งโลครึ่งขีดแปดสิบบาทค่ะ ขอบคุณนะคะ มะเขือราชินีไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชาลี ตลาด ตลาดภาษาเขมรพูดว่าอะไร
สา
ฮะ
ไซสา
เติบซา อ๋อ เติบซา
ของพี่ได้หรือยัง
อ๋อ
อ่ะ ของพี่ได้หรือยัง
เนื้อที่สั่งไว้
เท่าไหร่เหรอ
จำได้ว่าที่เราเคยมาใส่แว่นไหมคนละคนป่ะ
แว่นครับวันนี้อากาศร้อน
อ๋อเหรอ นึกว่าคนละคน
ตัดผมใหม่
อ๋อ
ในนองลายอ่ะ
น้องลาย
ก็ไม่รู้ โอเคนะชาบูเรียบร้อยแล้วครับ
ลูกชิ้นครึ่งโลด้วย
เอาไปลวก
เนื้อหรือเอ็นครับ
เนื้อไปลวกเอา
แอนไง
ว่าอยู่ว่ามีของใคร ก็ลืม
อืม ใช่
นองร้ายโลเท่าไหร่
ครับ
นองร้าย
โลละสองร้อยห้าสิบครับ
นองเอาไหมนองเอาไปเก็บไหม
อร่อยนะ
พรุ่งนี้นะ ก็ได้นะ
เอาเอาที่ให้โลนึงสิ
อันใหญ่หรืออันเล็กครับ
เอาโลนึงอ่ะเอาไหนก็ได้ นี่อันนู้นอันนู้นไม่เอา
อันเล็กไม่เอา
อืม
เอาใหญ่
เออเออ
นี่คือน่องลาย
สามร้อยสามสิบได้ไหมครับเกินนิดหนึ่งโอเค
หั่นให้พี่หน่อยสิ
หั่นด้วยใช่ไหมครับหั่นแกงนะ
เออ จ้า ไม่แกงเอาไปลวกเหมือนกัน
ไม่ พี่เอาไปลวก
สไลด์บางนะ
อืม
ได้ครับ
พี่ไม่พี่ไม่คมหรอก
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่รอ เก็บไว้แล้ว
อันนี้ตับ หวาน
ดูมีดเขาคมมากเลยพี่ จ้าต้องมีคอก่อนพี่
มีไส้
มีใครเปิดเครื่องไอโฟนหน่อยอ่ะ
เครื่องทำอะไร
เครื่องลิดอ่ะลิดคออ่ะ
คอตัวไหนวะ
ลิดคอเสื้อ
ไอพิมพ์ใช่ไหม เครื่องรีดเตารีด
อันนี้เบอร์ที่พี่โทรมาสั่งก่อนได้
เบอร์นี้ยังยังใช้ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับเบอร์ล่างสุดครับ
อ๋อ
ฮะอันล่างสุดเหรอ
เบอร์เบอร์ล่างสุดเบอร์ผมครับ
ข้างล่าง
ถ้าอยากคุยกับผมโทรมาเบอร์ล่างสุดครับ
เออ น้องจะขายตลอดแล้ว
โอเคสามร้อยสามสิบ ลืมไปหมดแล้วราคาสองร้อยห้าสิบกับเจ็ดสิบโอเค สามร้อยสามสิบสองร้อยห้าสิบบวกเจ็ดสิบเท่ากับหกร้อยห้าสิบบาทครับ
อืม ไอเนื้อเนื้อตัวนี้เขาไปทำอะไรกินอ่ะ
ช้าหน่อยนะ ทอดย่างครับนิยมเอาไปทอดมากกว่า
อ๋อ มันส่วนไหนเนื้อตัวนี้
ส่วนไหนใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเป็นบริเวณตรงนี้จะเป็นส่วนนี้ครับ ถ้าเป็นฝั่งนี้จะเป็นเนื้อเด็ดโดยเฉพาะ
อืม
ไม่เอามาโชว์หน้าร้านครับจะทำหมักทอดหมด
นี่ได้เลย อ๋อ
อ่าเรียบร้อย ทอนสามร้อยห้าสิบบาทครับ
ขอบคุณครับ
ทอนสามร้อยห้าสิบบาทขอบคุณมากครับครับผม
ขอบคุณครับ
ลูกชิ้นครับ
แล้วอะไรกลับเลย
ขอโทษตายแล้ว
อืม ขอบคุณครับ
ครับเนื้อตุ๋นนะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
อืมเสร็จแล้ว
หมดไม่มีอะไรแล้วครับ
หมดแล้วเสร็จแล้ว
ผักไปเอาอีกตลาดหนึ่ง
เออหลับหนึ่ง
อืม โอเคตอนนี้เราก็ได้ของครบแล้วครับก็ กลับแล้วในสิ่งที่ต้องการ ครบหมดแล้ว มีเมนูหลายอย่างครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกที ไปเดินตลาดนนท์มาแล้วก็ได้ของมาครบแล้วนะครับ สำหรับเมนูเย็นนี้แล้วก็พรุ่งนี้ครับ แล้วเราจะเหลือผักครับก็จะไปแวะตลาดนัดอีกทีหนึ่ง ครับ ครับตอนนี้เราจะแวะที่ตลาดนัด ซอยเรวดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังขาดพวกผัก เพราะว่าที่ตลาดนนท์เมื่อกี้ผักผักไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็ เวลาเราซื้อเนี่ยมันก็จะต้อง ยกมัด ใหญ่ๆแต่ว่า ถ้าตลาดเรวดีเราเนี่ยเขาแบ่งมาให้ละ มัดละห้าบาทห้าบาท ครับ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไปดูกันอีกทีครับ อืม ฮัลโหลครับ ครับ อ๋อผมผมเป็นต้นทางต้นทางครับที่มาเอาบล็อกนะครับ ได้บล็อกเล็กๆครับ ครับครับ ไหน
ซื้อซื้อเอาด้วยเอาผ้าอะไรล่ะ
ก็อันไหนสวยแต่ดีว่า โอ้ อันนู้น บล็อกเต็มยัง อืมเดี๋ยวเดี๋ยวโทรเรียกมอไซค์มาเอานะ ครับ โอเคโอเค สิบบาท อืมไหนสองบล็อกหมู่ว่านที่ขาด ปึ๊บ อันนี้ด้วย หนึ่งสองสามสี่ สี่แล้วห้า ห้า
เท่าไหร่คะ
ห้าพัน ผักเพิ่ม เจ็ด
อันนี้ผักอะไรอะพี่
โลเท่าไหร่เห โลแปดสิบค่ะ
สวย